โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงาน Solar Energy อีกแล้วนะครับมาดู และวันนี้ผมมียอดอยู่ สองพัน กว่าบาทนะครับผมจะมาทำการถอนแล้วก็มารีวิวอธิบายรายได้รายรับว่ารับยังไงและรายได้ได้ยังไงและจะถอนว่าเงินยังจะเข้าไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบกว่าแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและใครที่สนใจอยากเล่นกดลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์และเล่นไปพร้อมๆกันกับผมได้เลยกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับอันนี้คือหน้าสมัครสมาชิกนะครับมันก็จะบอกว่าการลงทะเบียนสำเร็จนะครับเราจะได้รับ สี่พัน บาทแบบฟรีๆเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยนะครับว่าการรับ สี่พัน เนี่ยรับยังไงนะครับก่อนอื่นเลยใครที่อยากสมัครนะครับอันแรกคือเบอร์โทรศัพท์อันสองคือรหัสผ่านรหัสผ่านเนี่ยเราจะตั้งยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่เรานะครับและอันสามคือรหัสผ่านก็คือใส่เหมือนกับรหัสผ่านที่เราใส่อันแรกนะครับและอันสุดท้ายคือรหัสแนะนำเพื่อนนะครับใครที่มีนะครับของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนใครที่กดลิงก์ของผมมันอาจจะขึ้นอัตโนมัติเลยหรือว่าใครไม่มีใส่ของผมให้ก็ได้นะครับหลังจากที่เรากดสมัครนะครับเข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับถ้าเราอยากรับ สี่พัน บาทแบบฟรีๆนะครับเราก็ต้องทำตามกติกาของเขาแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรับอุปกรณ์ที่ผมลงทุนไปนะครับที่ผมลงทุนไปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ห้าสิบ บาทหนึ่งบาทสองร้อยบาทแล้วก็ สี่พัน บาทที่ผมได้มาแบบฟรีๆนี่นะครับอ่ะกดรับไปเลยนะครับทั้งหมดแปดสิบหกบาทปุ๊บตอนนี้เรารับเสร็จแล้วนะครับเราจะมารับตรงหุ่นยนต์ต่อนะครับกลุ่มหุ่นยนต์เนี่ยผมได้รับเยอะมากเลยรอบนี้นะครับจำนวนสองร้อยกว่าบาทเลยเหรออ่ะกดรับไปเลยนะครับเลเวลหนึ่งปุ๊บหลังจากกดรับเลเวลหนึ่งเสร็จแล้วมากดรับเลเวลสองต่อเลยหลังจากกดรับเลเวลสองเสร็จแล้วมากดรับเลเวลสามต่อเลยแล้วกดสำเร็จทุกเลเวลหมดแล้วขอดูเลเวลก็คือการแนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนไปลงทุนนะครับเราก็จะได้นะครับมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลหนึ่งผมได้ชั่วโมงละ หนึ่งจุดหก เลเวลสองได้ ศูนย์จุดเก้า เลเวลสามได้ ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วผมได้มาเนี่ยก็เยอะมากนะครับแต่ละเลเวลนะครับเพราะว่าผมเล่นก็นานอะตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนธันวาตอนนี้มันเดือนเท่าไหร่แล้วคนดูก็คิดเอาโอเคครับคนดูหลังจากที่เรากดรับเงินเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมมียอดอยู่ สามพันห้าสิบเจ็ด บาทไอ้เชี่ยมีเงินตั้ง สามพัน สามพัน เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนนะครับถอน สามพัน เนี่ย สามพัน ขึ้นเนี่ยหักแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถอนยอดที่ถอนขั้นต่ำคือห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชมถอนห้าสิบหาห้าร้อยหักยี่สิบห้าถอนห้าร้อยหา สามพัน อ่ะหักยี่สิบถอน สามพัน หา สามหมื่น อ่ะหักสิบห้าถอน สามหมื่น หา หนึ่งแสน อ่ะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมมียอดอยู่ สามพันห้าสิบเจ็ด บาทผมจะถอนทั้งหมดเลย สามพันห้าสิบเจ็ด บาทนะครับใส่ยอดเสร็จกดยืนยันในการถอนเลยนะครับหลังจากหน้านี้นะครับโอ้มันจะหักไป สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่ามันหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ สามพัน มันตกประมาณหกร้อยอ่ะเออถ้าหักไป สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ สอง องพันหกร้อย มั้งเนาะเงินน่าจะเข้า สองพันหกร้อย อ่ะนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็มาใส่รหัสยืนยันในการถอนนะครับรหัสยืนยันในการถอนนี่คือรหัสที่เราล็อกอินนั่นแหละครับคุณดูรหัสที่คุณใส่อยู่นั่นแหละครับไปนะครับกดถอนไปเลยปุ๊บถอนสำเร็จนะครับอืมชวนเพื่อนมาสร้างรายได้ด้วยกันตอนนี้ถ้าเราอยากชวนเพื่อนเราก็สามารถชวนเพื่อนได้นะครับเนี่ยนี่คือการชวนเพื่อนนะครับกดคัดลอกตรงบันทึกตรงนี้นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อนไปกดลิงก์เราแล้วเพื่อนเล่นนะครับอันนั้นคือชวนเพื่อนนะครับเหมือนผมนะครับผมชวนอยู่นะครับชวนเพื่อนอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนรวมทั้งหมดมีเลเวลหนึ่งนะครับเก้าสิบหกคนเลเวลสอง สี่สิบสี่เลเวลสามสิบเจ็ดเลเวลหนึ่งลงทุนไป หนึ่งหมื่นแปดพัน เลเวลสอง สองหมื่นหกพัน เลเวลสาม หนึ่งหมื่นสองพัน รวมกันเนี่ยเกือบ หกหมื่น แล้วครับคนที่ลงทุนในงานนี้นะครับและใครที่ดูอยู่นะครับถ้าคุณไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับทุกเว็บไซต์ทุกงานมันมีความเสี่ยงทุกงานนะครับและผมไม่ได้ชักชวนเข้าขายในการชักชวนในการเล่นและผมแค่มารีวิวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับใครที่สนใจแล้วแต่ใครที่อยากเล่นก็เล่นไม่เล่นแล้วแต่นะครับอันนี้คือรีวิวไงนะครับและผมได้เงินน่ะได้เงินน่ะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมประวัติการถอนของผมเนี่ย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 ถอนวันที่สิบแปดก็คือวันนี้ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทถอนวันที่สิบสี่ สามร้อยถอนวันที่สิบเอ็ด สองพันสองร้อยถอนวันที่เก้า สองพันแปดร้อยถอนวันที่หก หนึ่งพันสี่ร้อยถอนไปเนี่ยโอ้ยหมื่นกว่าเกือบ สองหมื่น อ่ะแค่นั้นแหละเออเล่นได้เยอะขนาดนี้ใครไม่อยากเล่นก็แล้วแต่เออและการแนะนำเพื่อนเนี่ยยังสามารถรับถ้าเพื่อนเราลงทุนแล้วเรายังสามารถรับได้สมมติว่าเราเชิญเพื่อนเพื่อนลงทุนหนึ่งคนเนี่ยเราจะได้สิบบาทลงทุนสองคนได้สามสิบลงทุนสามคนได้ห้าสิบลงทุนห้าคนได้หนึ่งร้อยลงทุนสิบคนได้สามร้อยลงทุนห้าสิบได้ สองพัน นะครับซึ่งผมรับหมดแล้วไอ้พวกนี้นะเหลือแค่ภารกิจอันสุดท้ายลงทุนหนึ่งร้อยคนผมจะได้รับ ห้าพัน บาทตอนนี้ลงทุนไปยี่สิบสี่คนละขาดแค่แปดสิบหกคนอู้อีกนานอยู่นะแปดสิบหกคนเนี่ยไปนะครับก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับการรีวิวของงานนี้นะครับคือมันดีอ่ะผมบอกแค่นี้แหละนะครับและการถอนนะครับเงินจะเข้าตอนไหนเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับอยู่ในคลิปนี้แหละนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะและกลุ่มไลน์เนี่ยเราสามารถเข้าไปได้เนี่ยแน่ๆกลุ่มไลน์เนี่ยปุ๊บเนี่ยนี่คือกลุ่มไลน์นะอันนี้คือกลุ่มไลน์ถ้าเราอยากเข้าไลน์นะครับและอยู่ในไลน์นะครับมีตั้งห้าร้อยห้าสิบห้าคนอ่ะห้าร้อยห้าสิบห้าชีวิตอ่ะเออมันจะบินยังไงวะคนอยู่ในนี้ตั้งห้าร้อยกว่านะครับและมาดูวิธีการรับราคา สี่พัน บาทนะครับก็คือการลงทุนนะครับถ้าคุณอยากได้ สี่พัน บาทเนี่ยคุณต้องมาลงทุนนะครับลงทุนเนี่ยจะลงทุนตัวไหนก็ได้นะครับทุกราคาเนี่ยไม่ว่าจะห้าสิบ บาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท สามพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทแล้วแต่นะครับลงทุนทุกตัวนะครับคืนทุนสามสิบห้าวันนะครับลงทุนไปห้าสิบ บาทสามสิบห้าวันคุณคืนทุนลงทุนห้าร้อยบาทสามสิบห้าวันคุณคืนทุนอย่างเนี้ยถ้าเรานี่ไงครับคนดูเงินเข้าแล้วนะครับเงินเข้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเงินเข้าเป็นไงนะครับเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมานะครับจากเงินเข้าหลังจากเงินเข้าแล้วเราครับเรามาดูของเราต่อเลยนะครับเรามาดูของเราต่อเลยนะครับถ้าเราลงทุนไปเนี่ยเราจะได้รับตัว สี่พัน บาทแบบฟรีๆและตัวห้าสิบ บาทเนี่ยมีกำหนดถ้าคนซื้อเยอะคนซื้อครบกำหนดตัวนี้ก็จะหายไปนะครับเมื่อก่อนมี ตัวละหนึ่งบาทด้วยโน้ยมีหลายราคานะครับคนดูถ้าเราอยากได้เนาะเราก็กดเติมเงินปุ๊บนะครับแล้วก็กดห้าสิบบาทแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับคนดูเราก็เข้าแอปธนาคารแล้วก็สแกนตรงนี้เพื่อชำระหลังจากเราชำระนะครับรออยู่ในหน้านี้ไม่ถึงสองนาทีเงินก็จะเข้านะครับหลังจากเงินเข้าแล้วนะครับเราก็มาลงทุนเลยนะครับลงทุนตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็มาซื้อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยยืนยันอย่างเนี้ยก็ซื้อได้นะครับเงินไม่เพียงพอมันบอกว่า <laughs> พอเงินเพียงพอก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรามีแล้วนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับเนี่ยอุปกรณ์ของเราตรงนี้นะครับเรามีแล้วนะครับตัวห้าสิบบาทตัวหนึ่งบาทตัวสองร้อยนะครับตัว สี่พัน เนี่ยถ้าเราซื้อปุ๊บตัว สี่พัน ก็จะทำงานทันทีนะครับเขาก็จะแถมให้ฟรีเอาเข้าประมาณนี้ครับเล่นดีจ่ายเร็วถอนเร็วเข้าเร็วนะครับเออแล้วก็การชิงโชคนะครับชิงโชคเพื่อรับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราทำภารกิจของเขานะครับจนครบเจ็ดวันเนี่ยเราก็จะได้กล่องชิงโชคจำนวน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าใครไม่เข้าใจอะไรก็ไปถามแอดมินอยู่ในกลุ่มนั่นแหละครับเพราะว่ามีกลุ่มไลน์ให้เข้าโอเคครับคุณดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอในนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ